สวัสดีค่ะ มิงกะลาบาสบายดี วันนี้แม่อุ๊ยมีกิจกรรมยามว่างปลูกต้นไม้ประดับค่ะ แม่อุ๊ยมีเปลือกหอยที่ ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะ อันนี้เป็นเปลือกหอยสังมะระนะคะ แม่อุ๊ยจะเอามาใช้ปลูก ต้นอวบน้ำหรือ แคนตัสเล็กๆ หรือว่าเป็นตระกูลพืชอวบน้ำนะคะ แม่อุ๊ยก็ลองด้วยเปลือกไข่ ที่ตากแห้งดีแล้ว แล้วก็ตักดินใส่ลงไปนะคะ ดินที่ผสมกากมะพร้าวแล้วก็ แกบดำนะคะ ตักใส่ลงไป เป็นกิจกรรม ที่แม่อุ๊ยชอบทำนะคะ เปลือกหอยก็สวยดีค่ะ เหมาะสำหรับต้นไม้เล็กๆ ถ้าเพื่อนๆมีเปลือกหอยก็ลอง นำมาปลูกต้นไม้ดูบ้างนะคะ มันน่ารักแล้วก็สวยดีค่ะ แม่อุ๊ยก็มีพืชอวบน้ำที่เขาเกิดเป็นต้นเล็กๆนะคะ แม่อุ๊ยก็นำมาปลูกในเปลือกหอย เปลือกหอยจะมี2ช่อง เป็นหอยมะระนะคะ เป็นหอยสังมะระ จะมีหนามสวยงามมากเลยค่ะ ได้ขยายพันธุ์ต้นไม้ เราก็จะนำไปปลูกไว้สวยงามตกแต่งบ้านเราอะนะคะ นี่เป็นไม้อวบน้ำนะคะ แคนตัสจะมีหนามแม่อุ๊ยก็ไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าไม้อวบน้ำ ก็จะดูสดชื่นดีค่ะ อันนี้เป็นเปลือกหอยสังมะระนะคะ ที่แม่อุ๊ย ไปเก็บมา คืออยู่ในช่องแสมสารเนี่ยจะมีเปลือกหอยเยอะมากเลยค่ะ เหลือจากที่นักท่องเที่ยวหรือว่า เขาบริโภคแล้วทิ้งไว้ อันนี้เป็นเปลือกหอยหวานนะคะ แม่อุ๊ยซื้อมากินแล้วก็ <laughs> นำมาปลูกเป็นต้น ตระกูลของต้นไม้เล็กๆ อันนี้แม่อุ๊ยจำชื่อไม่ได้นะคะว่าชื่ออะไร น่ารักดีค่ะ แม่อุ๊ยก็อันนี้เป็นหอยกระจงดงค่ะ เป็นเปลือกหอยกระจงดงนะคะ แม่อุ๊ยก ก็นำมาใส่ดินแล้วก็ใส่ตระกูลพืช ตัวอวบน้ำเนี่ยนะคะ ไว้ตกแต่งวางไว้ตามมุมบ้าน แล้วก็รดน้ำต้นไม้ให้เขาหน่อยนะคะ จะได้สดชื่นนี่ได้หลายเปลือกนี่เป็นตุ๊กตาดินเผาน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่อุ๊ยก็หวังว่าไอเดียปลูกต้นไม้ของแม่อุ๊ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้แม่อุ๊ยก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ